จังหวัดนนทบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดเปิดงานโรบินสันไลฟ์สไตล์ Local and Co. Thai for Thai Shop สนับสนุนสินค้า SME ท้องถิ่น เมื่อเวลา 14 นาฬิกา ที่ชั้น 2 ของห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาศรีสมาน อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี นายสุรศรี ศรีอินสุด ประธานหอการค้าจังหวัดนนทบุรี พร้อมด้วยนายจักรภพปิยรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส สายปฏิบัติการศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ในเครือเซ็นทรัลรีเทล นางสาวราชพฤกษ์อุบลศรีผู้อำนวยการภูมิภาคสายปฏิบัติการศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ในเครือเซ็นทรัลรีเทลและนายบุญยฤทธิ์ศรีอ่อนผู้อำนวยการโครงการวิสาหกิจชุมชนศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ในเครือเซ็นทรัลรีเทล นางสาวนารินทร์เทศขยัน ประธาน YEC หรือ YEC จังหวัดนนทบุรีได้ร่วมกันเปิดงานโรบินสันไลฟ์สไตล์ Local and Co. Thai for Thai Shop สนับสนุนสินค้า SME ท้องถิ่นชั้นนำทั่วไทย ส่งเสริมการสร้างอาชีพและรายได้สู่ชุมชน เป็นการรุกเดินหน้าสนับสนุนเศรษฐกิจในชุมชนผ่าน Local and Co. Thai for Thai Shop โครงการผลักดันสินค้า SME ท้องถิ่นชั้นนำทั่วไทย ส่งเสริมการสร้างอาชีพและรายได้ในชุมชน โดยตั้งเป้ารุกขยาย 30 สาขาใน 5 ปี เพื่อสนับสนุนส่งเสริมสินค้าท้องถิ่นไทย ให้ไปไกลทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย
ให้กับผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศนำสินค้ามาโปรโมทและขยาย
จะมีโอกาสที่จะส่งเสริม สินค้าเหล่านี้ได้อย่างไร ประกอบกับเมื่อการประชุมสินค้าดีๆที่ผลิตในจังหวัดนนทบุรีที่ได้รับการพัฒนาได้รับการส่งเสริมนะฮะเนี่ย พูดง่ายๆว่าคณะข้าราชการที่ประชุมอยู่เนี่ย
ถ้าตอนนี้ได้ภาพที่สวยงามแล้วนะ
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน